ตอนที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพานนั้น พระองค์ก็ยังทรงตรัสแก่สุภัททปริพาชก ผู้ที่มาบวชใน วาระสุดท้ายเรียกว่า ปัจฉิมสาวก สาวกองค์สุดท้าย พระองค์ทรงตรัสแก่ท่านสุภัททปริพาชกว่า ตราบใดที่มรรคแปดยังอยู่ ตราบนั้นพระอรหันต์จะไม่ว่างจากโลก คำตรัสที่พระองค์ตรัสเป็นปัจฉิมวาจา ก็คือคำนี้เอง ว่าอามันตยามิโวภิกขเวปฏิเวทยามิโวภิกขเว วยธรรมาขยธรรมาสังขารา อัปมาเดนะสัมปาเดถะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราจะบอกแก่เธอทั้งหลายว่า สังขารนี้มันเป็นของเสื่อมไปและสิ้นไป เธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด เมื่อพระองค์ทรงตรัสว่ามรรคแปดยังอยู่ตราบใด พระอรหันต์ก็จะไม่ว่างจากโลก เพราะฉะนั้นจึงไม่ได้เป็นการแปลกแตกต่างกันแต่อย่างใด เมื่อเราเปรียบสมัยโน้นและมาสมัยนี้ เมื่อตอนที่พระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานนั้น พระอานนท์ได้ทูลถามว่า พระองค์จะทรงแต่งตั้งผู้ใดแทนพระองค์ในการที่พระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ทรงตรัสตอบแก่พระอานนท์ว่า เมื่อหลังจากที่เราปรินิพพานแล้วนั้น ธรรมะคำสั่งสอน 84,000 พระธรรมขันธ์ นี้แหละที่จะเป็นศาสดาแทนเรา ก็เป็นอันว่าคำธรรมะต่างๆที่เราพากันปฏิบัติ หรือมีข้อธรรมะที่เราพากันสวดกันอยู่ทุกวันนี้ นี่แหละที่เป็นศาสดาแทนพระองค์ เพราะฉะนั้นความแตกต่างต่างๆนี้มันก็ไม่มีอะไรแตกต่างเมื่อมาสมัยครั้งโน้นและมาถึงสมัยปัจจุบัน เพราะฉะนั้นจึงเป็นโอกาสหรือว่ามีโอกาสหรือว่าสมควรแก่โอกาส ที่เราจะพากันกระทำได้ เราจะบรรลุธรรมข้อไหน เราจะดำเนินจิตไปถึงขั้นใด เราจะสามารถฝึกฝนเอาจริงจังกันแค่ไหน ก็อยู่ที่ตัวของเรา เพราะว่าธรรมะคำสั่งสอนนั้นมีอยู่พร้อมมูลแล้ว มีอยู่ทุกสิ่งทุกอย่าง จะเป็นสมถะก็มีจะเป็นวิปัสสนาก็มี จะเป็นโพชฌงค์7ก็มีเป็นมรรค8ก็มี มีอยู่พร้อมแล้วพร้อมที่เราจะปฏิบัติ ทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้ เรามาในปัจจุบันทำไมคนจึงบรรลุได้น้อยนักหนา อันนี้เราไปโทษบุญโทษวาสนามันก็ไม่ถูก แต่เราจะต้องโทษความสามารถในตัวของบุคคล เช่นอย่างเรามีความสามารถแค่ไหนเราได้พากันปฏิบัติจริงจังกันแค่ไหน ถ้าหากว่าเราย้อนไปถึงว่าในสมัยครั้งพระพุทธเจ้านั้นท่านทำความเพียรกัน เรายกตัวอย่างเช่นท่านพระสารีบุตร ก่อนแต่ที่ท่านจะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์นั้น ท่านใช้เวลา1 เดือนที่ท่านเดินจงกรมนั่งสมาธิอยู่ ใช้เวลา15 วัน ส่วน ใช้เวลา1 เดือน ส่วนพระโมคคัลลานั้น ใช้เวลาถึง15 วัน อย่างนี้ หรือท่านจักขุบาลเถระท่านก็นั่งสมาธิตลอด3 เดือนอย่างนี้หรือท่านพระโสนะ ท่านก็เดินจงกรมจนกระทั่งเท้าแตกอย่างนี้ อย่างที่องค์ที่ ท่านลาน้องสาวของท่านไปบวช ในขณะที่ท่านไป ลาไปบวชนั้นท่านก็ไม่ได้มอบสมบัติไว้ให้แก่ใคร น้องสาวขี้โลภ จึงได้จ้างคนไปฆ่าพี่ชายซะ ในขณะท่านบวชแล้วไปนั่งสมาธิอยู่ในป่า ทางฝ่ายน้องสาวจ้างคนไป 4,000 4 คนคนละพันกหาปณะ แล้วก็ไปที่พระพี่ชายถือกระบองไปคนละอัน เมื่อพี่ชายถามว่าพวกเธอมาทำไม พวกโจรก็บอกโดยตรงบอกว่าน้องสาวใช้ให้มาฆ่าท่าน ต้องการสมบัติ ท่านก็บอกว่าได้แต่ว่าอย่าเพิ่งตีทีเดียวให้ตายก็แล้วกัน บอกให้คนหนึ่งก็เลยตีหัวเข่าซ้ายก่อนหัวเข่าแตกไป คนหนึ่งก็ตีหัวเข่าขวาหัวเข่าขวาก็แตกไป คนหนึ่งตีไหล่ซ้ายไหล่ซ้ายก็หักไป ในขณะที่คนหนึ่งกำลังตีไหล่ขวานั่นเอง ท่านก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ แล้วท่านก็บอกว่าเธอจงกลับไปบอกน้อง สาวเรา บอกว่าให้ เพิ่มค่าจ้างอีกคนละ 1,000 และทรัพย์สมบัติไม่ต้องการแล้ว ความเพียรที่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นท่านทำก็ไม่ย่อย ต่างองค์ต่างที่ท่านก็พากันบักบั่นหนักหนา ถ้าหากว่ามาเปรียบเทียบความเพียรของเราในสมัยนี้ มันก็ยังห่างไกลท่านอีกมาก เพราะฉะนั้นผู้ที่ต้องการอยากจะบรรลุนั้น ก็มีความประสงค์ต้องการอยากจะบรรลุธรรมนั้น ก็สามารถที่จะทำให้บรรลุธรรมได้ ในเมื่อเราใช้ความเพียรอย่างเต็มที่ พระพุทธองค์ยังได้ทรงตรัส ยืนยันไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตรว่า ถ้าบุคคลผู้ใด พากันปฏิบัติมหาสติปัฏฐาน อย่างเต็มที่แล้ว อย่างช้าที่สุดก็7 ปี อย่างเร็วที่สุดก็7 วัน คือพระองค์ไม่ได้ทรงแสดงถึงว่า คนนั้นต้องมีวาสนาอย่างนั้น คนนี้ต้องมีวาสนาอย่างนี้ ต้องทำมาแล้วเท่านั้น ต้องทำมาแล้วเท่านี้ จึงจะมาปฏิบัติมหาสติปัฏฐานได้ ก็หาไม่ เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์บัญญัติมหาสติปัฏฐานขึ้น ผู้ใดต้องการอยากจะพ้นจากทุกข์ได้บรรลุธรรม ก็ปฏิบัติมหาสติปัฏฐานไปก็แล้วกัน7 ปีอายุของเราก็คงพอถึงที่จะบรรลุได้ แต่ถ้าหากว่า มีความตั้งใจจริง7 วันก็อาจบรรลุ เพราะอะไร เพราะว่ามหาสติปัฏฐานนั้นเป็นหนทางตรง เรียกว่าหนทางก็สู่ความบรรลุเป็นทางตรงที่สุด ทางตรงที่สุดนั้นก็คือ มหาสติปัฏฐานสี่ ที่ท่านแสดงเอาไว้ว่าให้พิจารณามหาสติปัฏฐานนี้ตลอดระยะเวลามิให้ขาด ไม่ว่าจะเป็นกลางวันไม่ว่าจะเป็นกลางคืน เพราะฉะนั้นท่านได้แสดงในมหาสติปัฏฐานว่า อัญเยนะชังคติกัง อัญเยนะพาหติกัง อัญเยนะหานุติกัง ให้พิจารณามองดูที่กระดูก ให้พิจารณามองดู ถึงการตายลงไปวันหนึ่ง2 วัน5 วันเน่าเหม็น หรือพิจารณากระดูกคางกระดูกแขนกระดูกขาอย่างนี้ การที่พิจารณานั้นท่านก็แสดงต่อไปอีกว่าการที่พิจารณานั้น คือการพิจารณา ตลอดระยะเวลา อภิกันโตปฏิกันโต อภิกันโตปฏิกันโตก้าวไปข้างหน้าถอยมาข้างหลังก็มีสติอโลกิเตวิโลกิเต มองไปข้างซ้ายมองมาข้างขวา ก็มีสติ หรือว่าเวลาที่พุญชิเตขายิเตสายิเต พุญญิเตเวลารับประทานขายิเตเวลาดื่ม ก็ต้องมีสติ สังฆติปตาจีวรธารเนสัมปชานกรีโหติ ในเมื่อเวลาครองจีวรหรือผ้าสังฆติเป็นปริมณฑล ก็ให้มีสติ ตุนหีภาเวแม้ในขณะที่นิ่งอยู่ก็ยังต้องให้มีสติ อุจจาระปัสสาวะกัมเมสัมปชานกรีโหติ ในเมื่อถ่ายอุจจาระและปัสสาวะก็ยังต้องให้มีสติ คือให้มีสติทุกขณะทุกเวลา ในระยะ7 ปี ก็สามารถที่จะบรรลุ มรรคผลธรรมพิเศษได้อย่างต่ำที่สุดก็เป็นพระโสดาบันอย่างสูงที่สุดก็ได้เป็นพระอรหันต์ นี่คือการปฏิบัติมหาสติปัฏฐาน อย่างที่ท่านแสดงว่าภิกกันเตปฏิกันเตอโลกิเตวิโลกิเต ขายิเตสายิเต สัมปชานกรีโหตินั่นก็คือหมายความว่าเหลียวไปข้างซ้ายแลมาข้างขวาก้าวไปข้างหน้าถอยมาข้างหลัง เวลาที่ถ่ายอุจจาระปัสสาวะเวลาครองจีวรเวลา ที่ ฉันหรือเวลานิ่งอยู่ ทุกอิริยาบถต้องมีสติมีสติอยู่ที่ไหนท่านก็เปรียบเหมือนกันกับว่านายช่างกลึง นายช่างกลึงเวลาจะกลึงดึงไม้ที่จะเอามากลึงเป็นรูปร่างต่างๆนั้น ย่อมจะต้องรู้ว่าการดึงไม้นั้น สั้นแค่ไหนการดึงไม้นั้นยาวแค่ไหน ก็เหมือนกันกับกำหนด สติของเราที่มีอยู่ลมหายใจเข้าสั้นแค่ไหนออกยาวแค่ไหนมีสติทุกลมหายใจเข้าออก อย่างนี้ใครทำได้ก็สามารถที่จะบรรลุได้ เมื่อมีสติอยู่ที่นี่แล้วก็พิจารณา กายานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานธัมมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ก็คือยกเอากายานุปัสสนาสติปัฏฐานนี้เป็นปฐมเหตุ พิจารณาให้เห็น ว่าร่างกายอันนี้ตายมาแล้วร่างกายอันนี้กำลังเผาอยู่ร่างกายอันนี้เหลือแต่โครงกระดูกเป็นต้น การพิจารณาอย่างนี้ อยู่ตลอดระยะเวลา นานเข้านานเข้าก็กลายเป็นสิ่งที่แจ้งประจักษ์คือหมายความว่าเกิดความสว่างขึ้น พิจารณาเห็นจริงแจ้งประจักษ์ลงไปก็กลับกลายเป็นสัจธรรม หรือกลายเป็นอริยสัจจะขึ้นมากลายเป็นวิปัสสนาขึ้นมา การดำเนินจิตที่มีสติในขั้นแรกนั้นก็คือสมถะ การพิจารณากายในขั้นต่อมาก็คือวิปัสสนา ทั้งสมถะทั้งวิปัสสนาก็มีอยู่ในมหาสติปัฏฐานสมบูรณ์บริบูรณ์ เพราะฉะนั้นจึงไม่ควรที่จะมีความสงสัยในกรณีใดๆ ในการที่เราจะตั้งใจปฏิบัติเพื่อความบรรลุเพื่อความสำเร็จ